ศาลเจ้าแม่กวนอิมหรือกวนอันเก๋งที่กรุงเทพมหานครเดิมมีศาลเจ้าสองหลังติดกันก็คือศาลเจ้าโจวซือกงและศาลเจ้ากวนอูชาวบ้านแถบนี้บอกเล่ากันต่อๆมาว่าศาลเจ้าทั้งสองหลังนั้นสร้างในสมัยกรุงธนบุรีโดยชาวจีนที่ตามเสด็จสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมาสร้างเมืองหลวงใหม่ที่กรุงธนบุรีต่อมาในสมัยรัชกาลที่สามได้มีชาวจีนฮกเกี้ยนจำนวนหนึ่งได้มารื้อศาลเจ้าเก่าทั้งสองแห่งลงแล้วสร้างขึ้นใหม่เป็นหลังเดียวอัญเชิญเจ้าแม่กวนอิมขึ้นประดิษฐานและให้ชื่อว่าศาลเจ้ากวนอันเก๋งเมื่อครั้งสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเสด็จมาร่วมงานหล่อระฆังใบใหญ่ที่วัดกัลยาณมิตรพระองค์ได้มาเห็นศาลเจ้าแห่งนี้และได้เขียนเล่าให้สมเด็จกรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ได้ทราบโดยมีใจความว่าศาลเจ้าแห่งนี้จิตรกรรมฝาผนังด้วยว่าเป็นงานฝีมือของจิตรกรที่หาไม่ได้อีกแล้วอีกทั้งเครื่องตราตั้งเบื้องบนซึ่งเป็นไม้แกะสลักอย่างงดงามและเก่า